สบายดีพ่อแม่พี่น้องทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาว มื้อนี้เฮามาอยู่ที่บ้านบึกถงพี่น้อง เมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งบ้านบึกถง อันนี้ก็คือแบบเป็นในนาแซงที่เขาเจ้าไอ้เกี่ยวข้าวออกแล้วพี่น้อง นาแซงอยู่ไทยเอิ้นว่านาปังอะพี่น้อง เพราะว่านาปีเฮ็ดบ่ได้เนาะ เพราะว่าแถวนี้มันถึงฤดูฝนแล้วแบบว่าน้ำมันท่วม ก็เลยปลูกข้าวบ่ได้พี่น้อง ก็เลยแบบเปลี่ยนเป็นมาเป็นนาแซงหรือว่านาปังเนาะ เพราะว่าเราต้องปรับตัวแบบว่ากับธรรมชาติ เพราะว่าแถวนี้มันเป็นทุ่งเป็นท่า เพราะว่ามันใกล้อั่นอ่างเก็บน้ำพร้อมพี่น้อง ถ้าเกิดว่าเวลาหน้าฝนมาแล้วน้ำมันยู้ขึ้นมาหรือว่าดันขึ้นมาเนาะ มันเฮ็ดให้ท่วมข้าวท่วมน้ำ ไอ้พี่น้องเขาเจ้าก็เลยปรับตัวมาเฮ็ดเป็นนาแซงเนาะ เพราะว่ามันต้องปรับตามธรรมชาติพี่น้อง เพราะว่าเวลายามฝนมาแล้วแบบว่าน้ำมันท่วม มันก็เฮ็ดให้การเกษตรหรือว่าเราปลูกข้าวปลูกน้ำ ดำไร่ดำนามันก็เฮ็ดบ่ได้เนาะ ก็เลยต้องปรับตัวมาเป็นช่วงหน้า หน้าแบบว่าหน้าแล้งเด้เนาะ นาปังเนาะ ก็เป็นช่วงหน้าแล้ง ตอนนี้ก็ฮอดฤดูแบบว่าเขาเจ้าเก็บเกี่ยวแล้วแล้ว มื้อนี้เราก็สิพาพี่น้องเข้ามาเลาะเบิ่งในหมู่บ้านเขาเจ้าเนาะ ก็เป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งที่แบบว่ามีแต่ทุ่งไร่ทุ่งนาอ้อมไว้ทั้งหมู่บ้านเนาะ เพราะว่าบ้านแถวนี้ก็สิบ่ค่อยใหญ่ปานใดดอกพี่น้อง เพราะว่าบ้านทุ่งบ้านนั้นน่ะเนาะ บ้านทุ่งบ้านท่า บรรยากาศก็เงียบเหงาพี่น้อง เพราะบ่มีผู้คนบ่รู้ว่าไปไสเนาะ สะม้อยอยู่เข้ามาก็พี่น้องเอ้ย มันส่วนหลายชนบทในแถวลาวหรือว่าอั่นบ้านนอกเรานี่มันบ่รู้คนไปทางใดเบิดเดะ แบบคนสิแบบเงียบหรือว่าแบบไปไร่ไปนาเบิดเราก็บ่รู้ แต่ส่วนหลายนี่วัยรุ่นนี่สิบ่ค่อยอยากเห็นปานใดดอกเนาะ นอกจากแบบว่ามีงานมีการหรือว่าเป็นแบบเทศกาลบ่แบบซี้ วัยรุ่นจั่งสิหลายเนาะ หรือว่าสงกรานต์แบบซี้ มีคนหลาย แต่ว่าถ้าเกิดแบบยามไร่ยามนาก็บางคนก็หนีเนาะ หนีจากบ้านจากหยังแบบว่าไปหาเงินหาทองนี่แหละพี่น้อง บางคนก็เข้าไปแบบในเมืองแหน่ ไปประเทศไทยแหน่ แต่ว่าส่วนหลายก็สิไปไทยเนาะพี่น้อง เพราะว่าอยู่ไทยมันก็เงินเดือนสูงกว่าอยู่บ้านเราเนาะ ก็คนบ้านนอกหรือชนบทก็ ก็เลยต้องเลือกที่แบบว่าไปประเทศไทยหลายกว่าแบบว่าไปทำงานในเมืองหลวงของลาวเนาะ เพราะว่าประเทศไทยก็ค่าแรงก็สิสูงกว่าบ้านเรา ก็เป็นธรรมดาเนาะ แบบว่าประเทศที่เจริญแล้วหรือว่าประเทศใหญ่ก็ต้องค่าแรงก็ต้องสูงอยู่แล้วเป็นธรรมดาพี่น้อง อันนี้บรรยากาศในหมู่บ้านเขาเจ้าเนาะ เราก็สิพาเลาะเบิ่ง ส่วนหลายก็สิมีไอ้ผู้เฒ่าเนาะ เออ สิอยู่บ้านแบบว่าเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานหั้นนะ ส่วนหลายวัยรุ่นก็สิออกไปหาเงินหาหยังเนาะ เพราะว่าในโลกปัจจุบันนี้เราอยู่บ้านซื่อซื่อมันอยู่บ่ได้ เพราะว่าหนึ่งมาเราบ่มีรายได้ และแบบรายจ่ายมันก็ต้องมี ก็ต้องแบบว่าดิ้นรนแบบไปหาพี่น้อง เพราะว่าโลกปัจจุบันนี้มันก็เป็นโลกเงินเนาะ ทุกอย่างมันก็ต้องใช้เงินหั้นนะ แบบว่าถ้าเกิดว่าเราบ่หาก็เป็นไปบ่ได้เนาะ เพราะว่าโลกมันพาไปพี่น้อง มันบ่คือสมัยรุ่นพ่อรุ่นแม่เราเดะ เพราะว่ารุ่นพ่อรุ่นแม่เราหาอยู่ก็ว่า แต่ว่าพอแต่ได้ใช้เนาะ บ่ถือกับแบบว่าดิ้นรนคือปัจจุบันนี้ ปัจจุบันนี้แบบหลายคนก็เฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อแบบว่าหาได้เงินเนาะ บ่ว่าไผบ่ว่าเจ้าบ่ว่าข้อย เราก็ทุกคนก็ต้องอยากได้เงิน เพราะว่าเงินคือ คือทุกอย่างเด้พี่น้อง บ่มีเงินก็คือจบเนาะ เงินแบบว่านำชี้ทางหรือว่าแบบดำรงชีวิตอยู่ได้ก็เพราะเงินเนาะ ในโลกปัจจุบันนี้ คนก็เลยแบบต้องแบบว่าออกจากบ้านจากหยังเนาะ ไปหาเงินแบบว่าอยู่บ้านเรามันก็พอส่ำนี้ มัน มันพอแต่ได้กินเนาะ มันบ่มีเงินเก็บเงินหยัง เพราะว่ามื้อหนึ่งเกิดว่าเราเจ็บเป็นเอ็นอุ่นมาเราก็ยากเนาะ เราบ่มีเงิน ยืมคนอื่นก็ยืมญาติพี่น้องก็ยืมได้ แต่ว่ามันก็บ่คือของเรา อ๋อ บ้านเขาเจ้ามีงานพี่น้อง ที่เราเห็นว่าคนเงียบๆก็แสดงว่าเขาเจ้ามางานนี้เนาะ เขาเจ้ามางานนี้คนก็เลยบ่ค่อยอยู่เรือน แต่ว่าก็คนก็ยังน้อยอยู่ดีพี่น้องเนาะ ขนาดมีงานคนก็ยังแบบว่าน้อยเดียว คนก็ยังบ่หลาย มันสิเป็นแบบซี้แหละ ชนบทประเทศลาวเนาะ ส่วนหลายแบบมันสิบ่ค่อย คนสิบ่ค่อยอยู่บ้าน บางคนก็เฮ็ดเรือนไว้ซื่อซื่อพี่น้อง สร้างบ้านสร้างหยังไว้ซื่อซื่อเนาะ แต่ว่าบ่ได้มาอยู่เนาะ เพราะว่าต้องไปหาเงินพี่น้อง เพราะว่ามันอยู่บ้านเรามันบ่มีบ่อนหาเนาะ หาเงินมาสร้างบ้านสร้างหยังไว้แบบมื้อหนึ่งเราแก่เฒ่ามาเราก็อาจจะได้มาอยู่เนาะ เพราะว่ามันก็เป็นอยู่แบบนี้แหละชีวิต ถ้าเกิดว่าถึงเวลาแบบรุ่นลูกรุ่นหลานเราแบบซี้ ถ้าว่ามันยังเป็นแบบนี้อยู่เนาะ ลูกหลานเราก็ต้องแบบว่าไปหาเงิน เราก็ต้องอยู่บ้านเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานต่อ มันเป็นแบบทอดๆกันจั่งซี้นะพี่น้อง เพราะว่าโลกปัจจุบันนี้มันโลกเงินหั้นเดะ มันก็ต้องเป็นแบบนั้น มันบ่คือสมัยเมื่อก่อน สมัยเมื่อก่อนนี่เต็มอยู่เนาะ บ่จักลูกจักพ่อจักแม่อยู่ครบ พร้อมหน้าพร้อมตากัน มันก็เป็นมีความสุขดีเดะพี่น้อง เพราะว่ามันบ่ต้องดิ้นรนหยังหลายเมื่อก่อนเนาะ แต่สมัยนี้มันยุคสมัยมันเปลี่ยนไป อิหยังมันก็เปลี่ยนไปเบิด ผู้เฒ่าก็ต้องเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานอยู่บ้าน ส่วนวัยรุ่นหนุ่มสาวก็ต้องออกจากบ้านไปหาเงินหาหยังเนาะ ถ้าเกิดว่ามื้อหนึ่งเรามีลูกมีเต้าแล้วลูกเราใหญ่ขึ้นมาก็ต้องไปหาเงิน เราก็ต้องเลี้ยงเลี้ยงลูกให้เขาอีกทอดๆหนึ่งนะพี่น้อง มันก็ต่อๆกันแบบซี้ เพราะว่ามันก็ต้องเป็นไปแบบซี้เรื่อยๆ เพราะว่าโลกปัจจุบันนี้มันเป็นโลกเงินเนาะ เราก็ต้องมันก็ต้องหมุนเวียนไปแบบซี้ มีลูกมีหลานก็ผู้เฒ่าก็ต้องอยู่บ้านอีก ลูกหลานก็ต้องไปหาเงินอีก ก็ผลัดไปเรื่อยๆ นอกจากแบบว่ามันมีงานมีการแบบอยู่บ้านเราเฮ็ดมันถึงสิได้อยู่บ้านเนาะ ตราบใดที่แบบเราบ่มีรายได้อยู่บ้านอยู่เมืองเรามันก็ยากที่จะเราสิได้อยู่เนาะ พร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวเนาะ ก็ต้องแบบไปหาเงินหาทองก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ อันนี้บรรยากาศฝนก็เริ่มตกแล้วพี่น้อง เพราะว่ามันก็ฮอดหน้าฝนแล้วเนาะ ฮอดฤดูฝนแล้วมันก็ฝนก็ตก หลังจากที่เราเลาะทางหมู่บ้านแล้วแล้วพี่น้อง อีกอย่างก็ย้านฝนตกห่ำเนาะ เพราะว่าบ่ได้บ่ได้ถือหยังมาเลยพี่น้อง บ่ได้ถือร่มบ่ได้ถือจองมาเลยเนาะ เราก็เลยสิออกจากหมู่บ้านเขาเจ้าแล้วเนาะ สิเราก็สิได้กลับบ้านเราแล้วบัดเนาะ ฝนก็มาแล้วพี่น้อง ดำปื้อๆมาแล้วนี่ จั่งใดก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆเนาะที่เสียสละเวลาเข้ามาเบิ่งมาชมจนแบบว่าจบคลิปเนาะ บ่ว่าสิเป็นฝั่งไทยและฝั่งลาว เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ฝนสิมาแล้ว สบายดี สวัสดีครับผม